คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งกำลังจะมาถึงในไม่กี่วันนี้นะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับก็คือการเลือกตั้งในปี
ครับ
66 เนี้ยจะมีจุดที่แตกต่างจากปี 2562 โดยเฉพาะเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
ใช่ เป็นวิธีการเลือกตั้งครับ
เพราะคราวนี้เรามีบัตรเลือกตั้ง2ใบ
ใช่ครับ
นะครับก็แต่ว่าจนถึงวันนี้นะครับคุณผู้ชมหลายฝ่ายก็ยังมีความสงสัยแล้วก็ยังไม่แน่ใจ ในเรื่องของรูปแบบแล้วก็รายละเอียดของบัตรนะครับตลอดจนการขนส่งแล้วก็การเก็บรักษาครับ เดี๋ยววันนี้นะห้องข่าว thaipost จะพาคุณผู้ชมไปรับชมรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากคอลัมน์คูหาสวรรค์นะครับวันนี้มาในชื่อตอนว่าจงลงคะแนนณบัดนี้ครับไปชมกันเลยครับ
บัตรเลือกตั้งทั้งสองใบในการเลือกตั้งปี 2566 จำง่ายๆค่ะ สีเขียวเลือกพรรคหรือสสบัญชีรายชื่อ ส่วนสีม่วงเลือกสสแบบแบ่งเขต ที่ใช้สองสีนี้กกต.ให้เหตุผลว่าเลือกสีไม่ให้ซ้ำกับสีประจำพรรคไหน เพื่อกันความสับสน แต่จะว่าไปก็มีพรรคเล็กใช้สีม่วงกับเขียวอยู่นะคะ บัตรเลือกพรรคจะมีโลโก้และชื่อพรรคบนบัตร ส่วนบัตรเลือกสสแบบแบ่งเขต จะมีหมายเลขผู้สมัคร และช่องสำหรับกากบาท แต่ไม่มีชื่อผู้สมัครและโลโก้พรรค ตรงนี้อยากให้จำคนจำเบอร์ให้แม่นก่อนเลือกกันนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์ไปดูบนกระดานหน้าคูหาในวันเลือกตั้งก่อนเข้าไปกาอีกทีก็ดี ทีนี้ไปดูเรื่องจำนวนบัตรค่ะ กกต.พิมพ์บัตรเลือกตั้งมามากกว่าจำนวนคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่เรื่องนี้กกต.ก็แถลงยืนยันว่าการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินจำนวนนั้นมีความจำเป็น เนื่องจากในบางหน่วยเลือกตั้ง หากมีการส่งบัตรไปน้อยกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็จะต้องมีการนำบัตรจากส่วนกลางเพิ่มเข้าไป แต่จะไม่เกิน 10% ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งก็เกิดการตั้งคำถามค่ะว่า อะไรจะการันตีได้ว่าการเติมบัตรทุกคูหาจะเป็นไปอย่างโปร่งใส 100% ก่อนบัตรและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องจะไปถึงเขตเลือกตั้ง 400 เขตทั่วประเทศ บัตรที่ได้รับการผลิตและรับรองโดยกกต.จะให้บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดรับหน้าที่ขนส่งค่ะ ผนึกกำลังด้านความปลอดภัยร่วมกับตำรวจ ถ้าเลือกนอกราชอาณาจักร การลงทะเบียนและการจัดการเลือกตั้งก็จะเกี่ยวข้องกับกรมการกงสุล แต่ถ้าในบ้านเราก็เป็นหน้าที่ของกรมการปกครองดูแลงานทะเบียนค่ะ คนขับรถขนส่งบัตรจะถูกเช็คร่างกายและปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนออกรถนะคะ ขณะที่เมื่อบรรจุบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งเสร็จแล้ว จะมีรถนำและปิดท้ายขบวนที่ทำหน้าที่ขนบัตรด้วย ตลอดเส้นทางมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำพื้นที่ค่ะ พร้อมจัดกำลังตำรวจตระเวนชายแดนรักษาความปลอดภัย โดยจะนั่งไปกับรถขนส่งบัตรตลอดเส้นทาง จนถึงจุดที่เป็นเขตเลือกตั้งหลักของทุกเขตค่ะ จากนั้นชุดรักษาความปลอดภัยบัตรเลือกตั้งของตำรวจภูธรภาค 1 ถึง 9 ก็จะรับหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปยังจุดหมายที่กกต.ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดกำหนดค่ะ ทราบไหมคะว่าโรงพักก็เป็นจุดหนึ่งนะคะ ที่เก็บรักษาบัตรเลือกตั้ง แซวกันเล่นๆว่าบัตรโดนขังก่อนคนทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซะอีก แล้วในส่วนของบริเวณพักรถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงตลอดเส้นทาง ก็จะมีตำรวจภูธรในพื้นที่นั้นๆดูแล แต่ก็น่าสังเกตที่ครั้งนี้บนรถไม่มีการติด GPS กกต.บอกค่ะว่ามาตรการที่วางไว้รัดกุมมากพอแล้ว ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า จะเหมือนกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วไปค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เพียงแต่จะเพิ่มขั้นตอนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่จะต้องพับบัตรเลือกตั้ง ใส่ลงไปในซองใส่บัตรเลือกตั้ง และปิดผนึกให้เรียบร้อย ก่อนหย่อนลงไปในบัตรเลือกตั้งด้วย ซึ่งจะมีการจ่าหน้าซอง ระบุจังหวัด เขตเลือกตั้ง และรหัสเขตเลือกตั้งเอาไว้ กรณีเสร็จสิ้นการลงคะแนนล่วงหน้าหรือว่าวันที่ 7 พฤษภาคม บัตรเลือกตั้งก็จะถูกคัดแยก นับคะแนนที่หน่วย และส่งมาตรวจสอบอีกครั้งที่ศูนย์อำนวยการขนส่งบัตรเลือกตั้งบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ ส่วนการเลือกตั้งทั่วไป นับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง ก่อนจะปิดผนึกประทับลายเซ็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่รับผิดชอบ ให้กกต.ประจำจังหวัดเก็บรักษาไว้ ก่อนจะขนย้ายมายังกกต.กลาง เพื่อนับคะแนน และลงมติเอกฉันท์เป็นอันสิ้นสุดอำนาจปลายปากกา เพื่อเข้าสู่การประกาศชัยชนะ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อไปค่ะ ดังนั้นบัตรนี้มีความหมายถึงการกำหนดอนาคตของพวกเราค่ะ เมื่อเข้าคูหาจงเลือกตั้งณบัดนี้อย่างมีสติ เลี่ยงพฤติกรรมส่อทุจริต และหากพบเห็นความผิดปกติ สามารถแจ้งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วมาร่วมกันทำคูหาเลือกตั้ง 2566 ให้เป็นคูหาสวรรค์ไปด้วยกันค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับจากนะคอลัมน์คูหาสวรรค์ของเราก็เข้าใจว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ได้ชมก็จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของบัตรเลือกตั้งมากขึ้นแล้ว
ครับ ใช่ก็คือเข้าใจวิธีการเลือกตั้งมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ครับ